ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามเจาะลึกโลก Podcast แหล่งข้อมูลและบทวิเคราะห์ข่าวโลกเชิงลึกที่สร้างขึ้นสำหรับทุกคนที่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกโลก Podcast กับผมอิสราครับ สำหรับท่านผู้ฟังที่ติดตามข่าวสารช่วงนี้นะครับ ก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนักกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ดูเหมือนว่าจะเอ่อตึงเครียดขึ้นทุกวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
จากแค่การกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย ตอนนี้กลายเป็นการปะทะกันด้วยอาวุธหนักไปแล้ว แถมยังมีรายงานว่ามีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จนหลายคนก็กังวลนะครับว่า เอ๊ะ มันจะบานปลายไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติของสถานการณ์นี้เลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น แต่ละฝ่ายตอบโต้กันยังไง แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยวิเคราะห์ให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเจาะลึกโลก Podcast ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เอาละครับ สถานการณ์มันดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเร็วมากเลย อะไรคือจุดเปลี่ยนครับ ที่ทำให้การปะทะเล็กๆน้อยๆเนี่ย กลายเป็นการตอบโต้ที่หนักหน่วงขนาดนี้
ค่ะ จุดเปลี่ยนที่สำคัญจริง ๆ มันเริ่มจากการที่ฝ่ายกัมพูชา เขาเริ่มใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าจรวดหลายลำกล้องนะคะ
ครับ
กับโดรนโจมตีเข้ามาในฝั่งไทยก่อนค่ะ แล้วที่น่ากังวลมากๆก็คือเป้าหมายที่ถูกโจมตีเนี่ยไม่ใช่ค่ายทหาร แต่เป็นชุมชนในอำเภอกันทรราช กับอำเภอกาบเชิง ซึ่งก็คือเป็นบ้านเรือนของประชาชนล้วนๆเลยค่ะ
จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอ่อ มันมีความร้ายแรงอย่างไงครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
อืม ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ ลองนึกภาพว่าเป็นเหมือนปืนลูกซองขนาดยักษ์ค่ะ
ปืนลูกซองยักษ์
ใช่ค่ะ แทนที่จะยิงกระสุนนัดเดียว นี่คือการยิงจรวดขนาดใหญ่ออกไปพร้อมกันทีเดียว สี่สิบ นัด แล้วมันก็จะกระจายไปทั่วพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ จุดเด่นของมันก็คือความไม่แม่นยำ
เอ้า
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นแหละคือความน่ากลัวของมันเมื่อเอามาใช้กับพื้นที่ชุมชน เพราะมันไม่ได้มีไว้ยิงเป้าหมายจุดเดียว แต่มีไว้สาดระเบิดใส่พื้นที่ทั้งย่านเลย ใครจะโดนบ้างก็ก็แล้วแต่ดวงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นอาวุธที่สร้างความหวาดกลัวมากกว่าจะเป็นอาวุธทางทหารนะครับ พอพลเรือนของเราถูกโจมตีแบบเนี้ยฝ่ายไทยเราตอบสนองยังไงครับ
นั่นเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้อย่างเฉียบขาด กองทัพบกก็เปิดฉากปฏิบัติการที่เราอาจจะเรียกว่า ยุทธการตัดเส้นเลือด โดยใช้ปืนใหญ่ระยะไกล ระดมยิงเข้าไปในดินแดนกัมพูชา ลึกถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ย ยี่สิบห้า กิโลเมตร นี่มันมันไม่ใช่แค่การยิงโต้ตอบข้ามชายแดนแบบปกติแล้วนะครับ นี่คือการโจมตีเข้าไปลึกมาก อะไรที่อยู่ลึกขนาดนั้นถึงสำคัญจนเราต้องยิงเข้าไปทำลายครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่การยิงสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นการยิงแบบหวังผล โดยใช้ข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนที่บินเข้าไปชี้เป้าให้
อ๋อ
ทำให้การยิงแต่ละนัดเนี่ยแม่นยำมาก เป้าหมายหลักก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้สนับสนุนการรบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการที่ใช้วางแผน จุดรวมพลของทหาร และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเส้นทางลำเลียงเสบียงและอาวุธ
ที่เรียกว่าโลจิสติกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การโจมตีครั้งนี้ก็เหมือนกับเอ่อเหมือนเราไปบีบเส้นเลือดใหญ่ ไม่ให้เลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายส่วนหน้าได้ พอเสบียงกับอาวุธไปไม่ถึงแนวหน้ากำลังรบตรงนั้นก็จะอ่อนแอลงไปเองโดยธรรมชาติเลย ผลก็คือศูนย์สนับสนุนของกัมพูชาหลายแห่งถูกทำลาย การเสริมกำลังก็ต้องหยุดชะงักทันที มีการประเมินว่าฝ่ายกัมพูชาสูญเสียกำลังพลไปราวๆ สี่สิบหกถึงหกสิบเอ็ด นายเลยทีเดียวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือยุทธศาสตร์ของเราไม่ใช่แค่ผลักดันทหารที่อยู่ตรงหน้า แต่เป็นการทำลายความสามารถในการทำสงครามของเขาจากข้างหลังเลย ทีนี้นอกจากภัยคุกคามบนดินแล้ว ในข้อมูลยังพูดถึงภัยยุคใหม่อย่างโดรนด้วย เราจัดการกับสมองที่อยู่เบื้องหลังการโจมตีด้วยโดรนพวกนี้ยังไงครับ
นั่นเป็นอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าสงครามยุคนี้เปลี่ยนไปแล้ว กองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบินขับไล่ Gripen จากกองบินเจ็ดที่สุราษฎร์ธานีเข้าไปปฏิบัติการ แต่เป้าหมายไม่ใช่ค่ายทหารใหญ่ ๆ ที่เรามองเห็นได้ชัดเจน
อ้าวแล้วเป้าหมายคืออะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ค่ายทหาร
เป้าหมายคือสิ่งที่เรียกว่าฐานทัพแฝงค่ะ ฝ่ายกัมพูชามีความฉลาดในการซ่อนศูนย์บัญชาการของตัวเองไว้ในอาคารที่ดูภายนอกไม่ต่างจากบ่อนคาสิโนหรือตึกแถวทั่วไปตามแนวชายแดนเลยค่ะ
โห
แต่ข้างในนั้นคือศูนย์ควบคุมโดรน คลังอาวุธ แล้วก็ศูนย์บัญชาการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมาก
อย่างนี้นี่เอง มันเหมือนฝันร้ายของฝ่ายข่าวกรองเลยนะครับ คือเราจะไปทิ้งระเบิดใส่อาคารที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาไม่ได้เลย ถ้าข้อมูลไม่แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ มันท้าทายมาก แต่เครื่องบิน Gripen ของเราก็ใช้วิธีที่แยบยลคือบินในระดับที่ต่ำมากๆ เพื่อหลบการตรวจจับของเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม พอเข้าใกล้เป้าหมายก็เร่งความเร็วเข้าโจมตี ทำลายฐานทัพแฝงเหล่านี้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ
ซึ่งการบินต่ำแบบนั้นก็มีความเสี่ยงสูงมากสำหรับตัวนักบินเอง ทั้งจากอาวุธภาคพื้นดิน แล้วก็สภาพภูมิประเทศ แสดงว่าเป้าหมายนี้ต้องสำคัญมากจริง
สำคัญมากค่ะ เพราะมันคือสมองของปฏิบัติการโดรนทั้งหมด แล้วผลลัพธ์ก็พิสูจน์ได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่ Gripen เข้าโจมตีจำนวนเที่ยวบินของโดรนจากฝั่งกัมพูชาก็ลดลงแบบฮวบฮาบเลยค่ะ
ๆ อ๋อ
นี่คือภาพสะท้อนของสงครามสมัยใหม่เลยค่ะ ที่เป้าหมายที่ล้ำค่าที่สุดอาจไม่ใช่กองทัพรถถังใหญ่ๆ แต่เป็นห้องเล็กๆ ที่มีคนไม่กี่คนนั่งคุมคอมพิวเตอร์อยู่
เหมือนใช้มีดผ่าตัดของศัลยแพทย์ไม่ใช่ค้อนปอน
ถูกต้องค่ะ
น่าสนใจมากครับ เราจัดการสมองที่ควบคุมโดรนไปแล้วด้วย Gripen จัดการเส้นเลือดที่ลำเลียงเสบียงทางบกด้วยปืนใหญ่ แล้วเส้นทางลำเลียงทางทะเลล่ะครับ มีการจัดการตรงนั้นด้วยไหม
ครบทุกมิติเลยค่ะ กองทัพเรือเองก็เข้ามามีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการครั้งนี้ โดยใช้เรือหลวงเทพา และกำลังนาวิกโยธินทำการยิงสนับสนุนจากอ่าวไทยเข้าไปยังชายฝั่งของกัมพูชาค่ะ
ยิงจากเรือรบในทะเลเข้าไปเลยหรือครับ
ใช่ค่ะ ใช้ปืนเรือขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ที่มีระบบเรดาร์ช่วยควบคุมการยิง ทำให้โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืนเลย เป้าหมายหลักของการโจมตีทางทะเลครั้งนี้ ก็คือคลังน้ำมัน แล้วก็จุดส่งกำลังบำรุงที่อยู่ติดชายฝั่ง ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงให้กับยานเกราะแล้วก็รถลำเลียงต่างๆของกัมพูชาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือถ้าทางบกไม่มีรถวิ่งเพราะไม่มีน้ำมัน ทางทะเลก็ไม่มีเรือมาส่งของ เป็นการปิดล้อมตัดกำลังบำรุงทุกเส้นทางจริงๆ ทั้งบกอากาศและก็ทะเล
ถูกต้องค่ะ พอเส้นทางลำเลียงถูกตัดขาดทั้งสามทางแบบนี้ ความสามารถในการส่งกำลังเสริมไปแนวหน้าของฝ่ายกัมพูชา ก็แทบจะเป็นอัมพาตเลย
ครับ
เอ๊ะฝ่ายกัมพูชาก็ต้องทุ่มทรัพยากรที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกมาสู้ที่แนวหน้า
ซึ่งก็คือรถถังใช่ไหมครับ เห็นในข้อมูลพูดถึงรถถังรุ่น ที ห้าสิบห้า
ใช่ค่ะ ฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนรถถัง ที ห้าสิบห้า จำนวนหลายคันมาเสริมแนวรบด้านหน้า เพื่อพยายามต้านทานการบุกของฝ่ายเรา
รถถัง ที ห้าสิบห้า นี่ เอ่อ มันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างเก่ามากแล้วใช่ไหมครับ มันยังน่ากลัวอยู่อีกเหรอในยุคนี้
แม้จะเป็นรถถังรุ่นเก่าแต่ต้องไม่ลืมนะคะว่าจำนวนก็คือคุณภาพอย่างหนึ่งในสนามรบ
อ่า จริงด้วยครับ
รถถังเก่า สิบ คันก็ยังคงเป็นรถถังอยู่ สิบ คัน สามารถสร้างแรงกดดันแล้วก็อำนาจการยิงได้มหาศาลอยู่ดี การนำรถถังออกมาใช้จึงเป็นสัญญาณว่าการสู้รบกำลังยกระดับแล้วค่ะ
แล้วฝ่ายไทยเราตอบโต้การเคลื่อนทัพของรถถังอย่างไรครับ
ฝ่ายไทยเราใช้ยานเกราะล้อยางที่มีความคล่องตัวสูงกว่า เข้าปฏิบัติการร่วมกับทหารราบ และมีปฏิบัติการหนึ่งที่สำคัญมากในเชิงสัญลักษณ์ คือการที่ทหารของเราบุกเข้าไปถึงที่ตั้งของฝ่ายกัมพูชา แล้วก็ทำลายป้ายฐานบัญชาการที่เขาตั้งอยู่ในพื้นที่พิพาททิ้งไปค่ะ
การเข้าไปรื้อป้ายนี่มันมีความหมายมากกว่าแค่การทำลายป้ายธรรมดาใช่ไหมครับ
มีความหมายอย่างยิ่งเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่ แต่เป็นการประกาศชัยชนะทางใจด้วย
ครับ
เป็นการส่งสารไปถึงฝ่ายตรงข้ามและประชาคมโลกว่าเราสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ยังเป็นการเตือนด้วยว่าหากยังไม่ยอมลดระดับความรุนแรงลง เราก็พร้อมที่จะขยายแนวควบคุมออกไปอีก
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาคือเรื่องของยุทธศาสตร์การรบ อาวุธ เทคโนโลยี แต่ในความเป็นจริงคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างยุทธศาสตร์พวกนี้คือชาวบ้านธรรมดา สถานการณ์ของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้างครับ
นี่คือส่วนที่น่าสลดใจที่สุดของความขัดแย้งเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไปตอนต้น ชุมชนคนไทยในหลายพื้นที่ถูกโจมตีด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็โดรนพลีชีพ ทำให้บ้านเรือน โรงเรียนทรัพย์สินของชาวบ้านเสียหายจำนวนมาก ผู้คนต้องอพยพหนีตายกันอย่างโกลาหล
ครับ
ซึ่งการกระทำแบบนี้ การจงใจโจมตีพื้นที่พลเรือนที่ไม่มีเป้าหมายทางทหาร ในทางกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเข้าข่ายอาชญากรรมสงครามเลยทีเดียวค่ะ
น่าเห็นใจพี่น้องในพื้นที่มากครับ แล้วหลังจากที่ทหารของเราผลักดันและก็ควบคุมสถานการณ์ได้ พอเสียงปืนเงียบลง ชาวบ้านสามารถกลับเข้าบ้านได้เลยไหมครับ
น่าเสียดายว่ายังไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะแม้เสียงปืนจะเงียบไป แต่สงครามยังทิ้งอันตรายที่มองไม่เห็นเอาไว้เบื้องหลังอีกมหาศาล ทันทีที่การสู้รบยุติลงหน่วยที่ต้องเข้าไปทำงานต่อทันทีคือหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ค่ะ
อ๋อ หน่วย อี โอ ดี
ใช่ค่ะ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้นน่ากลัวมาก
เจออะไรบ้างครับ
เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่น พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนมาก ซึ่งเป็นอาวุธที่ถูกสั่งห้ามในหลายประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ทำไมถึงถูกสั่งห้ามครับ มันมีความพิเศษอะไร
มันเป็นกับระเบิดที่ถูกออกแบบมาอย่างเออโหดร้ายมากค่ะ คือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เสียชีวิตทันที แต่จงใจให้ผู้ที่เหยียบได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาหรือเท้า เพื่อให้ต้องใช้ทหารอีก สองถึงสาม คนมาช่วยกันหามเพื่อนที่บาดเจ็บออกจากสนามรบ
โห
เป็นยุทธวิธีที่มุ่งหวังจะลดกำลังพลของฝ่ายตรงข้ามทางอ้อมค่ะ การที่อีกฝ่ายวางกับดักแบบนี้ไว้จำนวนมากก็แสดงให้เห็นว่าเขามีการเตรียมการมาอย่างดีเพื่อตั้งรับในระยะยาว
แปลว่าถึงแม้สงครามในแนวหน้าจะจบลง แต่สำหรับชาวบ้านแล้วมันยังไม่จบ ความอันตรายถึงชีวิตยังคงซ่อนอยู่ใต้ผืนดินที่พวกเขาเคยอยู่อาศัย
ให้ความรุนแรงกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งได้ทุกเมื่อ ทุกฝ่ายจึงต้องใช้ความรอบคอบแล้วก็อดทนอดกลั้นอย่างสูงสุดในช่วงเวลานี้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากครับ ที่มาช่วยขยายความและวิเคราะห์สถานการณ์ให้เราได้เห็นภาพรวมที่ลึกซึ้งและเข้าใจง่ายขึ้นมากเลยครับ
ยินดีค่ะ
จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันวันนี้ทำให้เห็นว่าไม่ว่าเทคโนโลยีทางทหารจะก้าวล้ำไปแค่ไหน ทั้งโดรนทั้งการชี้เป้าด้วยดาวเทียม แต่สุดท้ายแล้ว ผู้ที่ต้องแบกรับผลกระทบที่เจ็บปวดที่สุดก็ยังคงเป็นประชาชนคนธรรมดาเสมอ นี่อาจจะเป็นคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่าในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันหมดแล้ว มันยังจะมีหนทางอื่นอีกหรือไม่ ที่เราจะสามารถแก้ไขความขัดแย้ง โดยที่ไม่ต้องหันอาวุธเข้าห้ำหั่นกัน ฝากไว้ให้ขบคิดกันนะครับสำหรับวันนี้ผมอิสรา และรายการเจาะลึกโลก Podcast ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ